คุณก๊อฟบอกผมว่ามีเงิน สองพันห้าร้อย บาท ในการที่เริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาครับ แล้ววันนี้ครับโค้ชกอล์ฟใช้เวลา สาม ปีนะฮะ เปลี่ยนแปลงชีวิตและเดินเคียงข้างกับอินดีมโดยใช้รูปแบบออนไลน์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สวัสดีครับ ผมก้องอัครรัตน์นิพนธ์ครับ ตอนนี้เป็นประธานของบริษัทอินดีมครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนฮะที่เปิดโอกาสและก็เปิดใจแก่อินดีมครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนครับที่สามารถที่จะเปิดใจแล้วก็เปิดให้ตัวเอง สามารถที่จะสำเร็จเหมือนผู้ชายคนนี้ครับ ผมมีโอกาสได้พบกับโค้ชกอล์ฟครับ ตั้งแต่วันที่เริ่มก่อตั้งอินดีมครับ โค้ชกอล์ฟบอกผมว่าวันนั้นโค้ชกอล์ฟอยากสำเร็จ โค้ชกอล์ฟเป็นเพียงลูกจ้างฮะของบริษัทกรอบรูป วันนั้นโค้ชกอล์ฟฮะยังขี่มอเตอร์ไซค์เล็กๆหนึ่งคันนะผมจำได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่วันนั้นโค้ชกอล์ฟบอกผมว่าเขาอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะทำงานที่ไหนเวลาใดก็ได้ ทั้งที่คุณก๊อฟไม่มีทุนเลยครับ คุณก๊อฟบอกผมว่ามีเงิน สองพันห้าร้อย บาท ในการที่เริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาครับ แล้ววันนี้ครับโค้ชกอล์ฟใช้เวลา สาม ปีนะฮะ เปลี่ยนแปลงชีวิตและเดินเคียงข้างกับอินดีมโดยใช้รูปแบบออนไลน์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โค้ชกอล์ฟครับช่วยบอกผมอีกทีได้ไหมครับ
ครับ ครับ
วันนั้นฮะที่คุณกอล์ฟเริ่มต้นจากเงิน สองพันห้าร้อย บาท วันนี้มีรายได้จากอินดีมเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้มีรายได้รวมสามล้านบาทครับคุณก้อง
สามล้านบาทครับ ยังเก็บมอเตอร์ไซค์คันนั้นไว้ไหมครับ
ยังเก็บไว้ครับ พร้อมกับออกรถยนต์คันใหม่ให้ตัวเองด้วยเงินอินดีมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคุณก้อง
ครับ ภูมิใจตัวเองขนาดไหนครับ
ภูมิใจมากๆครับ และที่สำคัญภูมิใจกับอินดีมของคุณก้องเลยฮะที่คุณก้องเปิดมาครับ
ใช้คำว่าอินดีมของพวกเราแล้วกันนะครับตั้งแต่วันนั้นฮะ
ของพวกเราครับผม
ผมมีโอกาสได้เดินทางทั่วโลกพร้อมกับโค้ชกอล์ฟนะครับ ถ้าคุณเองฮะอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง โดยไม่มีข้อแม้ให้กับตัวเองนะครับ คุณจะไม่ต้องบอกตัวเองว่าฉันไม่มีเงินทุน ฉันไม่มีการศึกษา ฉันไม่อยู่ในครอบครัวที่ดีพอ นี่แหละครับ โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ คุณสามารถที่ทำงานที่ไหนเวลาใด ในที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ครับ ขอเพียงคุณเปิดใจและใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาที ฟังการบรรยายของโค้ชกอล์ฟดังต่อไปนี้ครับ นี่อาจจะเป็นคลิปที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม และสำหรับใครนะครับที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาจนคุณก้องครับผม เกิดมาจนแล้วผมเรียนจบแค่ม สาม ปัจจุบันผมรับรายได้เดือนละแสนกว่าบาทครับ
ครับ ครับผม
ครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากพลิกชีวิตเหมือนผมนะครับ คุณฟังไลฟ์หรือการสัมมนาออนไลน์ครั้งนี้ให้จบครับ คุณสามารถปลดหนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นหนี้นะครับปลดหนี้ได้และใครที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ผมมั่นใจว่าอินดีมตอบโจทย์ให้กับทุกคนได้แน่นอนครับ